จะสองปีและไปไหนไม่ได้เลย ติดตรงโควิด ได้แต่เฮ้ยคิดถึงและคิดถึงคนที่รักและห่วงใย ป่านี้เป็นยังไงบ้างนะ เขาให้ใช้ชีวิตแบบ New Normal อยู่ห่างๆยังห่วงห่วง วันนี้จึงขอจัดแบบให้หายอยากสักหน่อย ด้วยการพาไปเที่ยวแบบเทพๆ บุกไปหาเธอ ไม่ต้องพบตัวกัน แต่เจอกันชนิดประชิดตัว วันนี้ขอพาไปเที่ยวที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บ้านใครกันนะ นักแสดงสังกัดจักรตรี ติดตามดูกัน บุกไปหาเธอ
สวัสดีค่ะ น้ำว้าพิญญพัฒน์แสนสุข นักแสดงสังกัดจักรีรุ่นปั้นดาวค่ะ สำหรับผลงานที่ผ่านมาของหนูนะคะ ก็จะเป็น เอ็ม วี เพลงประกอบละครเรื่องมัสราค่ะ แล้ว
ดพาใจเราเป็นเส้นขนาน ลมเจ้าเอ๋ย
แล้วก็จะมีละครนวัตกรรมใหม่ คือเรื่องพี่ปากกาน้องยังลบและ
ที่ปากกา น้อยยังลบ
และหน้าต่างบ้านฉันหมอนบ้านเธอค่ะ ในอนาคตนะคะ ก็จะมีละครพีเรียดอิงประวัติศาสตร์เรื่องเจ้าฟ้าอุทุมพรค่ะ ซึ่งบวงสรวงไปสองครั้งแล้วที่พระตำหนักสวนกระต่ายที่จังหวัดอยุธยา และพระตำหนักคำหยาดที่จังหวัดอ่างทองค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ในชาตินี้ รักเราจนต้องห่างไกล แต่หัวใจ พี่นี้อยู่เคียงชีพเจ้า
พี่อยู่ที่ใด ไม่คิดมาอยู่ชิดใจโอ้พี่เอ๋ยสิ้นรักหรือไร
ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ของหนูเนี่ยนะคะ หนูก็จะพาทุกคนมาดูหนูทำคุกกี้บราวนี่เป็นขนมที่หนูชอบกินมากที่สุดเลยค่ะ ไข่ไก่เบอร์สอง สองฟองค่ะ แล้วก็จะเป็นเนยสดจืดนะคะ แล้วก็ช็อกโกแลต กี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้ค่ะ แต่ว่าหนูใช้เป็น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันไม่ขมไป แล้วก็เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือ แล้วก็ผงฟูค่ะ หลังจากเวฟเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาคนต่อจนมันเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะพักให้ช็อกโกแลตเนี่ยเย็นสนิทนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะปอกไข่เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลแล้วก็เอาไปตีเลยนะคะ ซึ่งน้ำตาลละลายให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาถึงนี้ค่ะ นี่นะคะ ไข่ก็ขึ้นฟูเป็นสีขาวแล้วนะคะ ก็เสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเอาช็อกโกแลตที่เราพักเย็นไว้ลงไป เนี่ยเราก็จะเอาช็อกโกแลตที่พักเย็นไว้นะคะ มาเทลงเลยค่ะ นะคะ เทลงไปเลยค่ะ เพราะว่าเราเสียดายค่ะ นะคะ ขนาดหมายังหิวเลย เราจะเริ่มเป็นสีน้ำตาลจากช็อกโกแลตที่เราเทไปเมื่อตะกี้นะคะ หลังคนได้เป็นสีน้ำตาลนี้นะคะ
Wow.
คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันเข้ากัน ซึ่งสูตรคุกกี้บราวนี่ของหนูเนี่ยหนูก็เอามาจาก YouTube ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะร่อนแป้งเกลือผงฟูที่เราตวงเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะ ร่อนลงไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยที่เราร่อนเสร็จหมดแล้วนะคะ แล้วก็จะเทเอาลงไปในช็อกโกแลตนะคะ คนไปเรื่อยๆให้มีความเหนียวขึ้นมานิดนึงนะคะ นี่ค่ะมันจะมีความแบบหนึบหนึบเหนียวเหนียวของบราวนี่นะคะ มันก็จะทำให้เรามีกล้ามแขนนะคะ แล้วต่อไปนะคะ หลังจากที่เราคนช็อกโกแลตเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเอากระดาษไขนะคะ มาวางในถาดเพื่อรออบนะคะ แต่ว่าทุกคนคะ หนูลืมวอร์มเตาค่ะ ทุกคนเราต้องไปวอร์มเตาก่อนนะคะ วอร์มสักประมาณสิบนาทีก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ทำไมไม่มีไฟอ่ะ ทำไมไม่มีไฟอ่ะ อ๋อ เป็นเสียบปลั๊ก นะคะเราก็จะใช้ช้อนสองอันเนี่ยตักให้มันเป็นก้อนกลมๆแล้วก็จะใส่ลงไปในพิมพ์นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะเอาเข้าเตาอบกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ คุกกี้บราวนี่ที่เราทำกันเนี่ยก็เสร็จแล้วนะคะ ตั้งแต่ช่วงเย็นๆฟ้าสว่างจนตอนนี้ฟ้ามืดแล้วนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่เราก็จะ ลองมาชิมกันเลยนะคะ เราก็จะชิมกันเลยค่ะ รสชาติดีมากเลยนะคะเนี่ย สุดยอดเลยสำหรับการทำบราวนี่ในวันนี้นะคะ ประโยชน์ที่หนูได้ก็คือหนูได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ได้ ฝึกฝนพัฒนาฝีมือตนเองให้ได้บราวนี่ที่ดีและอร่อยแบบนี้ค่ะ ใครว่างๆก็สามารถไปทำกันได้นะคะ สูตรตามใน YouTube ค้นหาได้เลยนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ หนูก็อยากฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจและติดตามผลงานที่ผ่านมาและผลงานใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
อิ่มทั้งท้องหายทั้งคิดถึง ด้วยฝีมือนางเอกจักตรี หนูน้อยน้ำว้า คราวหน้าเราจะไปไหน ติดตาม บุกไปหาเธอ สวัสดีจ้า